ตอนนี้กองทัพเรือไทยมีการฝึกซ้อมราชพิธีขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ซึ่งเป็นพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหาร ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นับตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ทางกองทัพเรือเองนะครับจะมีการซักซ้อมขบวนราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารค เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความพร้อมเพรียงในริ้วขบวนพิธี ให้เป็นไปตามแบบแผนประเพณีและวัฒนธรรมไทยแต่โบราณที่มีการสืบทอดกันมานั่นเองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH อีกเช่นเคยนะครับ ด้วยสาเหตุนี้นะครับแอดจึงได้ทำคลิปขึ้นมาไทยเริ่มพิธีการสำคัญอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีประเด็นที่ทางเขมรเขาเป็นต้องที่จะมาแจมทุกทีเลยละครับคุณผู้ชม ทำให้มีกระแสดราม่าในโลกโซเชียลซะงั้น ก่อนหน้านั้นเรื่องนี้ก็เคยมีกระแสดราม่าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรือสุพรรณหงษ์ที่สร้างความวิจิตรประณีตหนึ่งเดียวในโลก ก็ถูกชาวเขมรบางกลุ่มนั้นได้นำเอาไปแอบอ้างและเคลมอีกตามเคย ซึ่งก็มีการอ้างว่าเรือสุพรรณหงษ์ของประเทศไทย ต้นแบบและประเพณีมาจากนครวัด เขมรเขาก็มีการนำเอารูปเรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ข้างกำแพงนครวัดมาแอบอ้าง แล้วก็มีการเคลมอีกครั้ง สิ่งที่เขมรทำมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากเลยทีเดียว ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรต่อการพัฒนาประเทศของกัมพูชาเลย รู้หรือไม่ว่าเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เป็นเรือประธานที่สำคัญสูงสุดของขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ซึ่งเป็นมรดกวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ถ้าเขมรเห็นไทยมีประเพณีที่มีความวิจิตรงดงามเกินหน้าเกินตาเกินเบอร์ของเขมร ชาวกัมพูชาบางกลุ่มเขาก็จ้องที่จะมาเกาะแสงเกาะกระแสจับเคมหมดเลยใช่ไหม แต่ด้วยสิทธิ์ของแอดที่เป็นคนไทยนะครับทำคลิปนี้ขึ้นมาอยากที่จะปกป้องขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศตัวเอง ไม่อยากให้ใครมาเคลมไปง่ายๆ ถ้าทางเขมรเขาไม่มีจุดยืนทางวัฒนธรรมของตัวเอง ยังจะเที่ยวอาศัยแสงคนอื่นอย่างเดียวบ้านเมืองประเทศของตัวเองก็จะไม่มีการพัฒนาและทั่วโลกก็จะไม่ให้ความสำคัญและไม่ยอมรับนั่นเอง ตามที่เขมรเคลมเรือสุพรรณหงษ์ว่าต้นแบบมาจากกำแพงนครวัดของกัมพูชาจนเกิดข้อสงสัยว่าแท้จริงมาจากไหน ถ้าตามฐานข้อมูลประวัติศาสตร์จารึกของไทย ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ ยุคสยาม หลักฐานในพงศาวดารย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีบันทึกไว้ว่า เรือพระที่นั่งโบราณของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชเจ้าแห่งกรุงศรีอยุธยา คือเรือศรีสุพรรณหงษ์หรือเรือพระที่นั่งชัยสุพรรณหงษ์ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด หรือเมื่อราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปี จนในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จึงมีการเปลี่ยนชื่อเรือพระที่นั่งเป็นสุวรรณหงษ์ กระทั่งเข้าสู่สมัยยุครัตนโกสินทร์เป็นราชธานีในรัชกาลที่หนึ่ง มีปรากฏชื่อเรือพระที่นั่งว่าสุวรรณหงษ์จนรัชกาลที่สามจึงมีการเปลี่ยนแปลงชื่ออีกครั้ง เป็นเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ลำปัจจุบันมีการบันทึกในหอจดหมายเหตุกล่าวว่า มีการบูรณะลำเรือใหม่ทั้งหมดในช่วงปลายรัชสมัยรัชกาลที่ห้าและซ่อมบำรุงบูรณะแล้วเสร็จในสมัยรัชกาลที่หกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดยให้ชื่อว่าสุพรรณหงษ์เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ ส่วนหัวเรือพระที่นั่งนั้นมีโขนเรือรูปหัวของหงส์ลำตัวทอดยาวคือส่วนตัวหงส์ จำหลักไม้ลงรักปิดทองแท้ประดับด้วยกระจกมีพู่ห้อยที่หัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ ซึ่งทำด้วยขนจามรีจากประเทศเนปาลมีลักษณะขนสีขาวนุ่มละเอียดอ่อนขึ้นรูปประดิษฐ์เป็นชั้นช่อพู่ ติดฉนวนโดยรอบและตกแต่งให้สวยงามปลายพู่เป็นแก้วผลึกตอนกลางของลำเรือนั้นมีที่ประทับเรียกว่าราชบัลลังก์กัญญาสำหรับพระเจ้าอยู่หัวหรือพระเจ้าแผ่นดิน ตัวเรือมีความยาว สี่สิบหกจุดหนึ่งห้า เมตรและมีความกว้างอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด เมตรความลึกจนถึงท้องเรืออยู่ที่ เก้าสิบสี่ เซนติเมตรและกินน้ำลึกอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนักของลำเรืออยู่ที่ สิบห้า ตันเรือสุพรรณหงษ์นั้นใช้กำลังพลประกอบด้วยฝีพาย ห้าสิบ คน นายเรือ สอง คน นายท้าย สอง คน คนถือธง หนึ่ง คน พลสัญญาณ หนึ่ง คน คนถือฉัตร เจ็ด คน และคนขานยาว หนึ่ง คน ส่วนคนขานยาวนะครับจะทำหน้าที่ในการร้องขานเพลงเรือโดยฝีพายนั้นจะร้องแห่เรือพร้อมกันไปตามจังหวะร่วมกับเรือลำอื่นๆ ด้วยความสำคัญของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นี้ จึงทำให้องค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักร ให้ความสำคัญส่งผู้แทนมาพิจารณาและมอบรางวัลเรือโลกแก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และคณะกรรมการองค์การเรือโลกแห่งสหราชอาณาจักรนั้น ประกอบด้วยอีเวน ซาวบี เทลยัว ประธานองค์การเรือโลก และนายไมเคิลไทแนน นักกฎหมายประจำองค์การ รวมถึงนายเจมส์ เฟอร์ไซในขณะนั้นก็ได้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พร้อมที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์และเหรียญรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พระองค์จึงได้ทรงพระราชทานเหรียญรางวัลดังกล่าวให้แก่อธิบดีกรมศิลปากร ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลรักษาเรือพระที่นั่งของไทยนั่นเองครับ ประเพณีอันงดงามนี้กษัตริย์ไทยและคนไทย จึงได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานมาอย่างยาวนานมากๆ ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษบรรพชน ส่วนทางที่เขมรแอบอ้างพูดถึงตามประวัติศาสตร์ และนำหลักฐานข้างกำแพงมากล่าวอ้างนั้น ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไร นอกเหนือจากแค่ภาพที่เอามาแอบอ้างข้างกำแพงประกอบแค่นั้นเองนะครับ ส่วนพิธีการของขบวนเรือราชพิธีจะมีการฝึกซ้อมเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสองพื้นที่หลักคือบริเวณสะพานพระรามแปด และอู่ทหารเรือธนบุรี โดยทางกองทัพเรือจะเปิดให้ประชาชนและผู้สนใจนั้นสามารถเข้าชมการฝึกซ้อมของกำลังพลฝีพาย เรือพระที่นั่งในระหว่างวันที่ แปด ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉพาะวันและเวลาทำการของราชการ โดยรูปแบบการจัดริ้วขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำ และจัดขบวนเป็น ห้า ริ้ว สาม สาย มีความยาวริ้วขบวนอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร และหน้ากว้างของริ้วขบวนอยู่ที่ เก้าสิบ เมตร โดยใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนราชพิธีทั้งหมด สองพันสองร้อย นาย ซึ่งประชาชนสามารถเข้าชมการฝึกซ้อมของกำลังพลฝีพายในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใต้สะพานพระรามแปด ระหว่าง ช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และเข้าชมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณในรัชกาลที่ เก้า เรือพระที่นั่งอนันตราคนาถและเรืออเนกชาติภุชงค์ได้ที่อู่ทหารเรือธนบุรี กรมอู่ทหารเรือ ถนนอรุณอมรินทร์ เขตบางกอกน้อย ในวันและเวลาราชการ ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถเข้าชมการฝึกซ้อมฝีพายเรือพระที่นั่งได้ในเดือนกรกฎาคมนี้ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสอง กรกฎาคมในรอบแรก และรอบที่สอง ระหว่างวันที่ สิบห้า และ สิบเก้า กรกฎาคม และการฝึกซ้อมรอบที่สาม ของเดือนกรกฎาคมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนการซ้อมย่อยเป็นรูปแบบริ้วขบวนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานั้น มีจำนวนการฝึกซ้อมทั้งหมด สิบ ครั้ง ตั้งแต่ในวันที่ หนึ่ง วันที่ แปด วันที่ สิบห้า และวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม และในเดือนกันยายน ในวันที่ สาม วันที่ สิบสอง วันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบหก กันยายน และในช่วงเดือนตุลาคม มีการฝึกซ้อมในวันที่ สาม และวันที่ สิบ ตุลาคม ผู้ที่สนใจสามารถรับชมได้ตลอด สอง ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระรามแปด จนถึงวัดอรุณราชวราราม เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จากนั้นจะเป็นการซักซ้อมใหญ่จำนวน สอง ครั้ง ในระหว่างวันที่ สิบห้า และวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะซ้อมเก็บความเรียบร้อยในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดยกำหนดการวันงานพระราชพิธีจริงจะมีการ เชิญเสด็จพระราชดำเนินขบวนพระยุหยาตราทางชลมารจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ทางกรมเจ้าท่าจะทำการปิดเส้นทางสัญจรทางน้ำในช่วงเวลาที่มีการเคลื่อนย้ายเรือ และช่วงวันเวลาระหว่างที่มีการฝึกซ้อมสำหรับประชาชนท่านใดนะครับที่ใช้เส้นทางสัญจรทางน้ำช่วงเวลาดังกล่าว ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางและวางแผนในการเดินทางไว้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทย ที่เราคนไทยควรช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานเอาไว้ไม่ให้สูญหายไป หรือตกไปเป็นเครื่องมือทางวัฒนธรรมของชาติอื่นๆต่อไปได้ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเพณีอันดีงาม ในพระราชพิธีพยุหยาตราทางชลมารของไทยนี้ ก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผม FlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ